โอเค โอ้ นี่ไงเห็นแล้ว อ๋อ เออ โอเค ก็บ่เฮ็ดหยังก็ไลฟ์สดอย่างเดียว เดี๋ยวแชร์ก่อน แชร์ให้หมู่เบิ่งก่อน โอ้ย ลืมส่งให้ศิรินา ศิรินาทำงาน ศิรินาต้อง สวัสดีหนึ่งพันคนดูค่ะ ตอนนี้เรา เอา คนดูหนึ่งพันคนเราหายไปไหนแล้วล่ะ บอลลี่พี่ไลฟ์สดอยู่ เออ สวัสดีค่ะ ครูวุฒิจัดให้ฟรีสไตล์ค่ะ นี่วันนี้เราจะมากินขนมดอกบัวกันนะคะ สวัสดีหนึ่งพันคนดูนะ โอ้หนึ่งร้อยคนดูค่ะ ฮะ เว้าได้อยู่ <laughs> สวัสดีสองร้อยคนดูนะคะ เมื่อกี้มีสายเข้าไม่ได้รับสายนะ เพราะว่าไลฟ์สดอยู่ ใจเย็นนะ เดี๋ยวรออีกห้าร้อยคนเราจะมีขนมดอกบัวมากินค่ะวันนี้ ขอบคุณค่ะ อ๋อ ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ อ๋อ ครูกว้างดูอยู่เหรอคะ ครูกว้างสวัสดีค่ะ นี่มีขนมดอกบัวแล้วก็ขนมกล้วยทอดนะคะ แต่ว่าไม่เอาไปส่งนะ น่า ไม่บอกคุณครูกว้างว่าไปไม่ได้ เพราะว่าคนดูสอง สอง เออ ห้าร้อยคนดูเขาดูอยู่ไปไม่ได้ นี่นี่นี่ขนมดอกบัวค่ะ เราจะมากินขนมดอกบัวนะวันนี้ วันนี้ไม่ทำงานค่ะทุกคน อืม อืม หวานจนว่าอร่อยแฮะ ขนมดอกบัวถ้าคุณครูกว้างไม่มากินเองก็จะเหลือแค่สองนะคะ เพราะว่าเราจองหนึ่งชิ้นนะ ก็มีขนมกล้วยด้วยนี่ ใครอยากกินมันๆมาจ้ะ นี่ นี่ อืม อืม กรอบเป็นว่า วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ใช้แอปนะคะ หน้าสด ไม่ได้ซื้อค่ะ อ่า อันนี้ทอดเองค่ะ ทอดมาจากบ้านค่ะ ตอนเช้า เมื่อเช้าตื่น หกโมงเช้า คนแป้งไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืน ทอดเองค่ะ นี่นี่นี่ อันนี้ไม่ได้ซื้อมานะคะ ทอดเองค่ะ แต่ยังไม่ได้ลงคลิปตอนทอดนะ ตอนทอดไม่ได้ไลฟ์สดให้ดูนะ มันมีไฟก็เลยไม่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 ไลฟ์สดให้ดู ไม่ได้ไปซื้อมานะคะ ทำเองทอดเองค่ะ นี่ เพราะว่ามันทำง่ายๆค่ะ มันไม่ได้ทำยากเลยขนมดอกบัวนะคะ สวัสดี สี่ร้อย คนดูค่ะ วันนี้เรามากินขนมค่ะ อืม วันนี้เราไม่ทำงานนะคะ ใครจะทำก็ทำไปค่ะ เราไม่ทำ อืม เราจะมากินขนมทอด อือหือ หวานอร่อย กรอบนอก กรอบ กรอบขอบ นุ่มข้างใน สวัสดีคนดู สามร้อย คนดูเข้ามาใหม่ค่ะ อืม ก็คือถ้าไม่มาก็คือไม่ได้กินนะคะ แค่นั้นค่ะ จบค่ะ เราจะขึ้นแค่ แปด นาทีแค่นั้นนะคะทุกคน แปด นาทีเราก็จะลงแล้วนะ อืม แปด นาทีก็จะลงแล้วนะคะ อืม น้ำมันยังติดมืออยู่ สวัสดี ห้า ห้าร้อย คนดูค่ะ กินขนมค่ะ บ่มีหยัง มื้อนี้เมื่อยพักกินขนม อันนี้ได้ซื้อมาอยู่บ่ ทอดเองเนาะ นี่ทอดเองค่ะ ทอดเอง บ่ได้ซื้อเด้อ มีคนอยู่นำอยู่เด้อค่ะ มีเพื่อนคุยอยู่นะ มื้อนี้เมื่อยพักกินขนม อ๋อค่ะ เราจะอยู่แค่ แปด นาทีแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำอย่างอื่นแล้ว สวัสดี ห้าร้อย คนดูมาใหม่นะคะ มากินขนมเฉยๆค่ะ วันนี้เพื่อนน้อยค่ะ ก็เลยมาเปิดไลฟ์ค่ะ หาเพื่อนค่ะ บ่มีหมู่เล่นนำ หมู่ไปทำงานหมด เจ้าของบ่ได้ขึ้นไปทำงานนำหมู่ เดี๋ยวค่อยทำตอนบ่าย ตอนเช้าพักก่อน Capture ให้หน่อยค่ะ capture ให้หน่อย capture ให้หน่อยค่ะ โอเค สวัสดีหกร้อยคนดูนะคะ ทุกคนทำอะไรอยู่วันนี้ค่ะ เรามีแผนว่าเราจะดูซีรีส์เขมิกาเออเขมจิราต้องรอดตั้งแต่ อี พี หนึ่ง เราดูไปหมดแล้วแหละถึง อี พี แปด แต่ว่าเราจะดูอีกค่ะ ซีรีส์อย่างน้อยเราต้องดูสองรอบสามรอบ
งานมาแล้วบ่
แต่วันนี้เราจะดูเขเขมจิราต้องรอดกันนะคะ ใครยังไม่เคยดูต้องไปดูค่ะ เขมจิรา เพราะครูหล่อมาก นะ อืม พอแล้วหมดแล้วหนึ่งอัน อืม
งานมันในโรงเรียนนะผมก็บ่ได้บอกเนาะผู้เดียว
บ่เห็นซองเลยค่ะพ่อ อ่ะทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะ แป๊บนึงเดี๋ยวมาไปล้างมือก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ ให้ฉันงามดัง
ตา
โอเคค่ะทุกคน ถือบอถือถ้วยขนมไปน้ำ เอาถ้วยขนมไปด้วย <laughs> คือสิหูว่าเฮากินขนมนะ
เขาก็ลงโพส
เออหุย <laughs> สวัสดีสามร้อยคนดูค่ะ อืม อืม กินขนมหมดแล้วนะคะทุกคน ขนมดอกบัว ซื้อมานะคะ ไม่ได้ทำเองค่ะ บอกไปซื่อๆทำเองทำไม่เป็น อืม โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย